กุศลผ้าก็ได้พักอยู่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะพาดผ้าหลวงพ่อโตครับ ก็ทุกคนกำลังอธิษฐานอยู่ครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ สังเกตว่า องค์หลวงพ่อท่านอยู่อย่างนี้นะครับ องค์ใหญ่มาก สาธุ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยมหารวย ท่วมท้น ขอให้มีสุขความสุขบางเธอ จับให้ได้เงินหมื่น ให้ได้เงินแสนให้ได้เงินล้าน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ครับทีนี้ครับฟังนะครับผ้าผืนรอบนี้นะครับหยุดนะครับ ผ้าผืนก็ขึ้นรอบนี้นะครับเราหยุดนะครับ
อันนี้เป็นรอบสุดท้ายครับเพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้เราก็หมดแล้วครับ
นี้ครับหยุดแล้วครับ
เราเวียงเองไม่ได้ครับ ดูฝีมือลุงอุ้งดูลุงขึ้นไปเป็นไงครับ เนี่ยดู ลงมาตัวโยนตรงนี้มา ดูครับ อันนี้โยนมา25 ปีลุงก็ยังโยนอยู่ ฝีมือ ดูลุงครับลุงโยนขึ้นไป นะครับ ไปเลยครับให้ลุงโยนเลย อันนี้มือใหม่ครับ ดูยุครับตอนนี้เป็นการยุกัน
ดูลูกค้าเนี่ยอาจารย์ใช้โค้งจากตรงนู้นมาฝั่งนี้ดูตบมือครับ
อันนี้ประตูฮะ เอาละครับอันนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วครับก็กำลังชักผ้าขึ้นไปพาด นะครับ ผ้าของเราทุกผืนก็ได้ทำการผูกครับแล้วก็กำลังพาดไหล่หลวงพ่อโตครับผมห่มผ้าท่าน นะครับลงมานะครับผม ใครมาวัดพนัญเชิงก็ มาได้ ครับเราก็จะหยิบผ้าพาดมา นี่ไงจอยหยิบมา ได้ นี่ไงมาแล้วจอย ขอบคุณครับนะครับจะเห็นว่า คุมหัวไว้ นะ คุมหัวไปเลยอ่ะ เกาะไปกันทั้งอย่างนี้ละ
ตั้งจิตตั้งใจกัน
หลวงพ่อพาเพลิน
ตั้งใจเลยครับ สุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลความสุขท่านจงมีได้ ความเจ็บความไข้ท่านอย่าได้มี
สาธุ
ขออำนาจคุณบารมีองค์หลวงพ่อโต สะเดาะเคราะห์กลางวันสะเดาะเคราะห์กลางคืนสะเดาะเคราะห์ข้างขึ้นสะเดาะเคราะห์ข้างแรม
อ้าว
ทุกโศกโรคภัย
ตอนนี้กำลังอวยพรกันอยู่
ดวงร้ายดวงซวย ท่านอย่าได้พบอย่าได้เจอก็ขอให้ท่านทุกคนกลับไปรวยกลับไปเฮงกันทุกคนครับนะว่าตามนะครับ
ด้วย เพลง เอาละครับตอนนี้ดึงมาแล้ว อีทางเม ยาตินาง โหโต สุขิตา โหโต ยาตโย ขอมอบส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้หลวงพ่อโต ให้พระประธานในอุโบสถ ให้เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ให้เจ้าแม่กวนอิม ให้เจ้าเวรให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว ให้คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ให้เจ้าที่เจ้าทาง ให้เจ้าวัดเจ้าวา ให้เจ้าป่าเจ้าเขา รวมทั้งสิงสารสัตว์ทุกชนิด ที่ได้มาทำบุญใหญ่กันทางวันนี้ ให้ครอบครัวได้หมดเวรกรรม ไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์ ธุรกิจไหลมอง ทองไหลมา ให้ลูกกลับไปรวยวันรวยคืน สาธุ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 รวยแล้วรวยอีกรวยเล่า รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายครับแล้วก็คนก็หลั่งไหลมาเยอะที่สุดครับผม ก็ขอให้กลับไปรวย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  มาหลายครั้งแล้ว